เวลา 10:05 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งที่ 7 ประจำปี 2566 ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออพสท.จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเปิดโอกาสให้เยาวชน นักเรียนนักศึกษาประชาชน หน่วยงานภาครัฐเอกชนได้เห็นถึงความหลากหลายทางด้านวิชาการ รวมทั้งปลูกจิตสำนึก สร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ และการพัฒนาทรัพยากรต่างๆ ที่มีอยู่ในประเทศไทยให้เกิดความยั่งยืน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดเมี่ยงหมากรักลาน สืบภูมิสารศิลป์ถิ่นล้านนาใต้ร่มพระบารมี และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิอพสท.พร้อมพระราชทานเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนชั้นที่ 1 เกียรติบัตรงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นชั้นที่ 1 ป้ายสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และป้ายสนองพระราชดำริในงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น แก่โรงเรียนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินงานสนองพระราชดำริด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เมื่อมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมแล้วทอดพระเนตรนิทรรศการศูนย์แม่ข่ายประสานงานอพสท.และนิทรรศการอพสท.มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่นำเสนอการใช้ประโยชน์และผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลจากการเรียนรู้พืชท้องถิ่น 5 ชนิด ได้แก่เมี่ยง หมาก รักลานและฝางนำมาใช้ในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตล้านนาทั้งด้านศาสนาความเชื่อและศิลปวัฒนธรรมได้แก่การอนุรักษ์สายพันธุ์ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตและความสัมพันธ์กับบริบทพื้นที่ท้องถิ่นและระบบนิเวศ นอกจากนี้มีการประชุมวิชาการและการแสดงนิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นจากสมาชิก 129 แห่งทั่วประเทศที่ดำเนินงานอนุรักษ์พันธุกรรมพืชตามแผนแม่บททั้งด้านกายภาพชีวภาพวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นอาทิโรงเรียนสูงเม่นชนุปถัมภ์อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นำเสนอการศึกษาสารสกัดสำคัญที่อยู่ในใบยะนางนำมาทำเป็นเจลประคบเย็นเพื่อใช้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากอาการบาดเจ็บเฉียบพลันองค์การบริหารส่วนตำบลนายอามจังหวัดจันทบุรีนำเสนอ4ทรัพยากรท้องถิ่นพืชสัตว์ชีวภาพวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมทั้งมีการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมพื้นบ้านการละเล่นการออกร้านจำหน่ายอาหารสินค้าพื้นบ้านและมหกรรมสินค้าท้องถิ่นภาคเหนือ